งานวิ่งที่ไม่ได้วิ่งแค่เพื่อสุขภาพ แต่ทุกก้าวของคุณจะช่วยดูแลโลกใบนี้ไปพร้อมกัน TCP-SPONSOR RUN Run to Refresh งานวิ่งที่ออกแบบให้เป็นงานวิ่งรักโลกอย่างแท้จริง ทุกๆก้าวของนักวิ่ง และกิจกรรมทั้งหมดในงาน จะสามารถปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ได้จริงไหม เราไปดูกัน Planet C ได้เข้ามาร่วมออกแบบการจัดการด้านสิ่งแวดล้อมภายในงาน เพื่อให้งานวิ่งในครั้งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมเพื่อสุขภาพของผู้คน แต่ยังเป็นงานที่มุ่งเน้นในเรื่องของความยั่งยืน และความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ตามแนวทางของ ที ซี พี Group เราได้ร่วมกันสร้างประสบการณ์การวิ่งที่ทั้งสนุกและใส่ใจโลกใบนี้ ภายใต้คอนเซปต์ Refresh โลก Refresh Life เป็นงานวิ่งที่ใส่ใจทุกขั้นตอน ตั้งแต่การออกแบบพื้นที่จัดงาน ไปจนถึงการเลือกใช้วัสดุที่คำนึงถึงสิ่งแวดล้อม โดยเน้นการใช้ผลิตภัณฑ์ Upcycle ไม่ว่าจะเป็นเสื้อวิ่งที่ทำมาจากขวดพลาสติกใช้แล้ว บรรจุภัณฑ์ใส่อาหาร ของที่ระลึกที่เน้นให้เป็นบรรจุภัณฑ์รักโลก สายคล้องเหรียญที่ทำจากพลาสติกใช้แล้ว หรือจะเป็นถ้วยรางวัลที่ดีไซน์ออกมาให้เป็นต้นไม้ฟอกอากาศ ได้รางวัลแล้ว ทุกคนยังสามารถนำกลับไปปลูกต่อได้อีกด้วยค่ะ Planet C ได้เข้ามาช่วยดูแลตั้งแต่การประเมินคาร์บอนฟุตปรินท์ที่เกิดขึ้นจากกิจกรรมทั้งหมดในงาน เพื่อนำไปดำเนินการชดเชยการปล่อยด้วยคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้ จากโครงการอนุรักษ์ป่าในพื้นที่โครงการพัฒนาดอยตุง จังหวัดเชียงราย โดยมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์เพื่อให้การวิ่งในครั้งนี้ ปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ หรือเป็น Net Zero Event นั่นเองค่ะ และแน่นอนค่ะว่าเมื่อจบงานก็จะเกิดขยะมากมาย ทีมงานของเราได้เตรียมความพร้อม วางระบบแยกขยะและจัดการขยะอย่างถูกวิธี ภายใต้แนวคิด Zero Waste to Landfill เพื่อลดภาระต่อสิ่งแวดล้อม และไม่ให้ของเสียใดๆ ถูกฝังกลบไปโดยเปล่าประโยชน์ ขยะทุกประเภทจะถูกแยกและส่งต่อให้กับพันธมิตรของเรา เพื่อรีไซเคิลอย่างถูกทาง อาหารที่เหลือจากการแจกนักวิ่ง เราได้นำไปส่งต่อให้กับผู้ที่ขาดแคลน โดยมูลนิธิ เอส โอ เอส Thailand ขวดพลาสติก เราจะส่งต่อให้กับ จี ซี U-Turn กระป๋องอลูมิเนียม ส่งต่อให้กับอลูมิเนียมลูป ขวดแก้ว ส่งต่อให้กับ บี เอส Card Recycling ส่วนบรรจุภัณฑ์ไม่ว่าจะเป็นจานกระดาษหรือแก้วชีวภาพ จะถูกนำกลับไปแปรรูปคืนสภาพเป็นดินโดยเกรซ และสำหรับขยะบางส่วนที่ไม่สามารถรีไซเคิลได้ รวมถึงเศษอาหารทั้งหมด จะถูกส่งต่อให้กับกรุงเทพมหานครเขตปทุมวัน เพื่อนำขยะทั่วไป ไปผลิตเป็นเชื้อเพลิงทดแทนพลังงานฟอสซิลหรือ อาร์ ดี เอฟ พร้อมจัดการขยะเศษอาหารอย่างเหมาะสม เพื่อคืนกลับสู่ระบบอย่างยั่งยืน งานวิ่งครั้งนี้สามารถลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากถึง สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า เริ่มจากการออกแบบงานที่เลือกใช้วัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม เลือกใช้วัสดุที่ย่อยสลายและใช้ซ้ำได้ ช่วยลดได้กว่า หกร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า จากระบบการจัดการขยะแบบ Zero Waste to Landfill ที่สามารถลดการปล่อยได้อีก แปดร้อย เจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าสอง กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า จากการรีไซเคิลและอัพไซเคิล เช่นขวดน้ำพลาสติก ที่จะถูกนำไปทำเป็นเสื้อสะท้อนแสงให้กับเจ้าหน้าที่ ขวดแก้วที่จะถูกนำไปรีไซเคิลเป็นขวดใบใหม่ และอื่นๆอีกมากมาย ช่วยลดได้เพิ่มอีก หกร้อยสองจุดห้าห้า กิโลกรัมคาร์บอนไดออกไซด์เทียบเท่า และเมื่อจบงานยังได้ทำการชดเชยการปล่อยด้วยคาร์บอนเครดิตภาคป่าไม้ ทำให้งานครั้งนี้เป็น Net Zero Event อย่างสมบูรณ์ค่ะ TCP-SPONSOR RUN Run to Refresh เพราะสุขภาพที่ดีเริ่มจากโลกที่ยั่งยืน วิ่งให้หัวใจแข็งแรงและอย่าลืมช่วยโลกของเราให้แข็งแรงไปพร้อมกันนะคะ